สวัสดีค่ะ วาดไปด้วยกัน episode ที่ หกสิบหก แล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เรามาทำ Rangoli กันค่ะ เริ่มต้นด้วยวงกลม อะไรที่มันอยู่ในธรรมชาติค่ะ วันนี้ครูเพิ่งนึกถึงธรรมชาติ เลือกสีเขียวขึ้นมาเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ แล้วก็วาดเหมือนตัวกลีบดอกไม้ อ่า มันก็จะเป็นเหมือนผลึกน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ ลงไปเมื่อเราเริ่มต้นจุดแรกค่ะ เราก็รันออกไปให้เหมือนภาพเดิมในทุกๆจุดที่เราต้องการจนครบวงค่ะ ง่ายๆ อย่าคิดเยอะค่ะพอเราเริ่มใช้ความคิด เราจะไม่ปล่อยไปตามหัวใจแล้วค่ะ จริงๆเราก็แค่เพียงทำซ้ำแบบเดิมจนครบวง เท่านั้นเองค่ะจากสีเมทัลลิกนะคะ ลองมาเปลี่ยนเป็นสีเมจิกดูค่ะ ก็ยังอยู่ในโทนสีเขียวนะคะ ก็แค่ลากเส้นลายขอบขึ้นมา เท่านั้นเองค่ะ เมื่อเริ่มลายแรกก็ทำไปจนจบ ง่ายไหมคะ สำหรับ Rangoli เริ่มที่ลายไหนทำจนจบค่ะ ครบวงแล้วครูผึ้งก็เริ่มการระบายค่ะ ระบายสีลงไปค่ะ เราก็จะเห็นขอบขึ้นมาชัดเจน เห็นพื้นที่ของความต่อเนื่องค่ะเพียงเรามองทุกอย่างให้มันง่ายขึ้น ทำอะไรที่มันง่ายๆไม่ต้องซับซ้อน แต่เราก็ออกมาในรูปแบบที่สวยงามได้นะคะแล้วครูผึ้งก็เลือกสีเมทัลลิกค่ะ อ่า ก็แค่ทำลายครึ่งวงกลมครึ่งโค้ง เสี้ยวของโค้ง ทำต่อเนื่อง เมื่อเริ่มอันแรกก็ทำให้เหมือนกันทุกๆอัน จะเห็นว่าครูผึ้งทำซ้ำแบบนี้ในทุกๆชั้นจนครบวง พอครบวงค่ะ เราก็มาขึ้นลายใหม่กัน อ่า ครูผึ้งก็ใช้เป็นกลีบ แล้วก็ถมลงไประบายสีลงไปค่ะ เมื่อเริ่มลายแรก เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ทำให้ครบชั้นเหมือนเดิม จะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะเลยค่ะ ทำตามรูปแบบค่ะ แล้วนี่คือการสร้างระเบียบให้เราในการลงมือทำทุกๆครั้งแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ตามด้วยปากกาเจลค่ะ อ่า ก็ลากขอบ ไม่ได้คิดอะไรเยอะก็แค่เพียงลากขอบค่ะ เราก็จะสร้างพื้นที่ได้ อีกส่วนหนึ่งมันเป็นการต่อยอดออกไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วครูผึ้งก็ใช้ สีเมจิกค่ะ ทำเป็นรูปเหมือนหยดน้ำเลยค่ะ เมื่อเริ่มแล้วก็ทำไปในให้ครบวงเช่นเดิมเลยค่ะ ครบวงไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ด้วยการที่ครบวงขึ้นใหม่ ครบวงขึ้นใหม่ เราจะเห็นการแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ ของตัวภาพ ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าการที่เราทำไปจนครบวงแล้วขึ้นใหม่ ครบวงแล้วขึ้นใหม่ เป็นการแผ่ขยายออกไป ของภาพด้วยเช่นกัน จะเห็นอีกทีคือขยายแล้วค่ะ พอขึ้นใหม่ก็ยังคงอยู่ที่สีเดิม แต่เพิ่มตัวสีส้มเข้ามาค่ะ เป็นการเบนสี เข้ามาอีก แล้วก็ทำซ้ำแบบเดิม เราก็จะได้อะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น ได้แสงและเงาเหมือนตามธรรมชาติเลยค่ะ พอถัดมาครูผึ้งยังอยู่ที่สีเดิมนะคะ แต่เบนกับสีแดงค่ะ เพื่อให้มันเข้มมากขึ้น เราก็จะเห็นถึงการไล่สีมาตั้งแต่สีอ่อน เพิ่มสีส้ม เพิ่มสีแดงค่ะ ลงไปมันจะเห็นถึงความเข้มขึ้นเรื่อยๆของสีค่ะ มันก็เป็นความสนุกในการเบนด้วยนะคะ